รำคาญชิบหายเลยว่ามึงไงเหี้ยปาหีแรปมึงอะ อหังการรามกรสถานในสุริยจักรข้าคือสุริยคาตมาอาละวาดแค่แรปเปอร์ทิ้งไลฟ์สไตล์ไม่ถึงมึงทำได้แต่ก็ไร้จรรยาและไม่ต้องพรรณนาพี่วันวาทาไวเคปรสิตมีชีวิตใต้บาทาราชากำลาไม้และสมีเอ็มสกิงมึงจะวิ่งหลบไปเพราะมึงไม่ใช่ของจริงเยี่ยรามกูแผดเผาทำเอาตัวมึงมีกลิ่นไหมกูเพ่งพินิจจากดาวดึงทำไมตัวมึงมีกลิ่นไพ่ไอตัวเสนียดอย่าเบียดกูออกจากเกมกระดานหมากกูว่ามันคงจะยากหน่อยก็เพราะน้ำลายมึงเต็มปากสันดานกูทรนงแต่ว่ามึงเป็นคนที่ทรพีปู่จานเขาให้โอกาสมึงแต่ทำไมมึงถึงได้ปากดีมึงช่วยไปโชว์ไกลๆส้นตีนเดี๋ยวไปเจอสแลงกูทิ่มด้วยคำคมแตงแตงกูโอหางไวเคเย็ดเคงมีกลิ่นน้ำนมว่ะ รำคาญชิบหายเลยว่ามึงไงเหี้ยปาหีแรปมึงอะ อหังการรามกรสถานในสุริยจักรข้าคือสุริยคาตมาอาละวาดเพื่อปฏิปักษ์ โอ้จะได้หาหยุดร้อง เด็กเหี้ยคนหนึ่งเหี้ยมาโย่สามารถทำแผ่นดินสะเทือนได้แต่กูไม่โชว์หรอกหน้าด้านสันดานในควายเด็กชิบหายต้องโบท็อกลอกผนังมดลูกของมึงมาแปะปากหนังหน้ามึงดูยังใหม่ถ้าพูดออกไปก็มึงนี่แหละกากฝากไอฟิวจะไอเด็กอนามัยเด็กแคมปัสแรปมึงโคตรจะเสี่ยวดูตบให้เยี่ยวเป็นแลคโตบาซิลัสจัดหนักๆมันคงไม่ยากให้สมพรปากเด็กมอต้นกูแปลงร่างและอ่านและวาดเป็นควยพิฆาตมาฟาดก้น